พนักงาน KFC ทอดเฟรนช์ฟรายเห็นป่ะ
เออก็ออกไป
โอ้ยบ่ได้มาตรฐานเครื่องมื้อนี้
แน่
มาตรฐานเครื่อง KFC
ยังดีอ้อมหนูเหรอ
ใครนะ
อ้อมหนูเนาะ
เออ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 
มาส่งอ้อมหนู จากฝีมือพี่บอยนะครับ
เออ 2 ชั่วโมงนะ
ใช่นะ
สอง เบิดแห้งแต่ละ2 ชั่วโมง
ชิมอ่อมหนูนะครับ
ไม่ไป2 ชั่วโมง เออเออโอเคโอเค
บ่ไปแล้วเนาะบ่ไปแล้ว
ลูกโดดนะ
อ๋อ
ถอยไว้เถอะ
ยัง
คือถอยไว้เถอะ
มันเบิ่งแผนการแล้วว่าเป็นตาได้เซิร์
อ่ะแกเถอะ ไม่ให้
โอ้มันจะพลาดเส้นหรือไหม
ถ่ายได้ไหมเฮ้
วิดีโอ
เฮ้ยหาใส่เวลา2
เอาพายวิดีโอไป
ชั่วโมงก็มากเกินไปแล้วสำหรับ
ถ่าย
เอาบ่
ผมอ่ะ
วิดีโอมา
จะไปเส้นคนน่ะ
เอาไหม
มันมีวิธีการของมันอยู่อย่างกระซัง
ก็หรอบ่ไหนหรอบ่
แต่เบิ่งหน้ากัน
ก็บ่ได้กดแล้วมันไหลอยู่นี่
บ่มีลูก
เออถ่ายวิดีโอ
ผู้งามอยู่กันแล้วกันล่ะหมู่เขาอ่ะ
อันนี้หัวหนู
ฮะ
หมู่เขาผู้งามอยู่
ครับเนี่ย หัวหนู
งามกับเด็กญี่ปุ่น
อืม
สูตรพี่บอยต้องเอาหัวไว้เพื่อว่าให้มันเป็นเห็นเป็นหนู
หุ่นน้อยๆมากกว่า
แล้วหีอยู่เลย
อืม
หีหนูอยู่
อายุเท่าไหร่
24ปี
เดี๋ยวจะว่าเป็นแนวอื่น
หัวหนูอยู่นี่แล้วหีหนูอยู่เนี่ย
ให้ท่านโน้ไปจัดการแทนนะ
น่าแซ่บๆได้ไหมเว้ย
อันนี้หางหนู
ไป จัดการน้ำกันนี่แหละ
สับครับ
ตัดเอา
อัน เขาต้องการแต่เมื่อคืนแล้วหมู่เขาก็ต้องการแล้ว มันอกหักมากว่ะ
เป็นมาแห้งเลย
หมู่เขาอ่ะอกหักมาก
ว่าเมาเราแล้วเนาะมาที่นี่เนาะ
จะบอก
ต้องการจัดโดนแล้วมันบ่มีตรงทุ่งท้องโดนแล้ว
โอ้ตะยานเลย
โอ้ หมดดีวะ
ไปงานศาลคุณบอก
โอ้โหซ้ำสาวอ่อมเนาะ
ฮะ
ฮะ
ไปงานศาลคุณบอกวะ
โอ้ตะยาน
บ่ละคนละคน
โอ้มันเป็นลม
โอ้โหซ้ำสาวอ่อมเนาะกินนอนกันเลย ของแม่มันเกินไปแล้ว
โอ้ลืมเบิ่งเว้ยราศีจับนี่เดี๋ยวไปเรียมมา
เนี่ย
นาฬิกา
ของเมียของเมีย
ไปข้าง
ไปแทนนะ
ฮะ
ให้ท่านโน้ไปแทนนะ
โอ้ยเขาสิติดผมติดออลอดออลอดเนาะ
เขาติดใครก็ติดเขา
เรื่อง
ติดเขาอย่างเงี้ย